สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำนะ ทุกสุดสัปดาห์กับเจ๊ดำพรีวิว จะมาพูดคุยเมาท์มอย เกร็ดสถิติก่อนเกมความน่าจะเป็นตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามนะจ๊ะ แล้วก็ฟันธงลงสกอร์กันแบบนี้นั่นเองนะ กับบอลมันวันอาทิตย์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นเองนะจ๊ะอ้าวเข้ามาแล้วอย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนะอย่าให้รอดนะอ้าววันนี้เดินทางมาถึงวันที่เจ๊ดำไม่อยากให้มาถึงเลยนะกับศึกแดงเดือดนั่นเองนะจ๊ะเจอกันระหว่างพวกพี่พรีนะอภิมุมาหามนาน ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะจะเปิดแอนฟิลด์นะดวลกับปีศาจแดงน้อยนะจ๊ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลนั่นเองนะโดยเกมเกมนี้จะเป็นแดงเดือดขบวนที่สองร้อยสิบหกนั่นเองนะพวกแกนะโดยก่อนหน้านี้ที่คู่นี้เคยเจอกันมาสองร้อยสิบห้านัดเนี่ยแมนยูไนเต็ดสถิติดีกว่าเล็กๆนะจ๊ะนั่นคือชนะได้แปดสิบสามเกมนะและเป็นลิเวอร์พูลชนะไปเจ็ดสิบสองเสมอกันไปหกสิบเกมนั่นเองนั่นคือสถิติตลอดกาล all time record เลยนะจ๊ะสองร้อยสิบห้านัดที่ผ่านมานี่คือนัดที่สองร้อยสิบหกของแดงเดือดอ่ะทีนี้เราไปดูสถานการณ์ในลีกตอนนี้ก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะก่อนจะลงสนามกันในค่ำคืนนี้เวลาห้าทุ่มครึ่งบ้านเราหรือว่า ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะจ๊ะเจ้าถิ่นของเรานะจ๊ะลิเวอร์พูลนะผู้พิพรีตอนนี้เป็นจ่าฝูงนี่ต้องตะเบะแบบนี้เอ๊ะหรือจะแบบนี้ดีเอ๊ะหรือจะแบบนี้ดีนะเอาตามสะดวกแล้วกันเพราะเขาแข็งแกร่งเหลือเกินลูกทีมของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนั่นเองนะจ๊ะลงเล่นไปแค่สิบแปดเกมเท่านั้นเพราะมีนัดตกค้างกับเอเวอร์ตันอยู่หนึ่งเกมที่พายุเข้าแล้วก็เลื่อนเมอร์ซี่ไซด์ไปเมื่อเดือนก่อนนู่นเองนะจ๊ะสิบแปดนัดก่อนหน้านี้ของผู้พิพรีชนะสิบสี่เสมอสามแพ้เกมเดียวนั่นคือแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาที่แอนฟิลด์นัดเดียวที่ลิเวอร์พูลแพ้ในฤดูกาลนี้เลยทุกรายการเลยก็ว่าได้นะจ๊ะพวกเขายิงไปสี่สิบห้าประตูและเสียไปสิบเจ็ดลูกนะจ๊ะผลต่างประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบแปดมีสี่สิบห้าคะแนนทิ้งรองจากฝูงอันดับสองอย่างไอ้ปืนใหญ่แฟร์เนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะที่เตะมากกว่าสองนัดไปห้าคะแนนนะตอนนี้นะมาดูที่ทีมเยือนนะจ๊ะปีศาจแดงน้อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอโมริมหรือว่าเดอะรูริมนะจ๊ะล่าสุดอยู่ในอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนนะสิบเก้านัดก่อนหน้านี้ชนะแค่หกเกมเสมอสี่และแพ้ไปถึงตอนนี้เก้านัดเข้าไปแล้วนะจ๊ะยิงได้แค่ยี่สิบเอ็ดลูกนะเสียไปยี่สิบหกผลต่างประตูได้เสียลบอยู่ห้าและมียี่สิบสองคะแนนนั่นแปลว่าตอนนี้แต้มห่างจากลิเวอร์พูลก่อนลงสนามเกมนี้ยี่สิบสามคะแนนแต้มที่ห่างกับลิเวอร์พูลมากกว่าแต้มที่แมนยูไนเต็ดมีอีกด้วยนะพวกแกตอนนี้นะและยูไนเต็ดตอนนี้ยี่สิบสองคะแนนของพวกเขาเนี่ยห่างจากพื้นที่ตกชั้นอันดับสิบแปดอิปสวิชทาวน์อยู่เจ็ดคะแนนเท่านั้นเองนะจ๊ะอ่ะทีนี้เราไปดูห้าเกมล่าสุดในทุกรายการที่คู่นี้ลงสนามมาหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะเริ่มที่พวกพี่พรีเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะห้านัดล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะสี่เสมอหนึ่งและเป็นการชนะสี่เกมติดด้วยนะจ๊ะไล่เรียงกันมาตั้งแต่ลีกคัพนะบุกชนะซาแธมป์ตันได้ สองหนึ่ง หลังจากนั้นสามนัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษพวกเขาบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงลอนดอนเนี่ยหกต่อสามนะจ๊ะกลับมาเล่นแอนฟิลด์ก็เอาชนะเลสเตอร์ได้สามต่อหนึ่งและนัดล่าสุดบุกไปลอนดอนก็ไปถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดมายับเยินห้าประตูต่อศูนย์นั่นเองนะ ข้ามมาดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเดอะหนวดรูริมรูเบนอโมริมเทรนเนอร์หนุ่มวัย สามสิบเก้า ขวบนะจ๊ะ ตอนนี้ต้องบอกว่ากดดันหนักมากนะ ผลการแข่งขันไม่เป็นใจเลยห้านัดหลังสุดพวกเขาชนะเกมเดียว และแพ้ตอนนี้ติดต่อกันมา สี่ นัดแล้วจากทุกรายการนะจ๊ะ และเป็นการแพ้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดต่อกัน สาม เกมติดแบบที่ยิงประตูใครไม่ได้เลยนะ ไล่เรียงนะล่าสุดเนี่ยก็คือเปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป ศูนย์สอง ใช่ไหมย้อนขึ้นไปบุกแพ้วูฟ ศูนย์สอง ไล่ขึ้นไปอีกเปิดบ้านคาบ้านเลยให้กับบอร์นมัธไป ศูนย์ต่อสาม นะจ๊ะไล่ขึ้นไปอีกนะแพ้กับสเปอร์ในคาราบาวครับครับพี่น้องครับไป สามต่อสี่ นะจ๊ะนัดล่าสุดที่พวกเขาชนะเนี่ยต้องย้อนไปเมื่อกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะนั่นคือบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์ สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะจ๊ะทีนี้เราไปดู head to head ของคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะพวกแกนะถ้านับห้านัดหลังสุดในทุกรายการที่คู่นี้ดวลกันเนี่ยนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะลิเวอร์พูลได้แค่เกมเดียวนะและเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนัดนะจ๊ะฤดูกาลที่แล้วเจอกันทั้งหมดสามเกมเนี่ยนะยูไนเต็ดไม่แพ้ลิเวอร์พูลเลยนะไม่น่าเชื่อนะไปเยือนแอนฟิลด์เสมอ ศูนย์ศูนย์ นะจ๊ะกลับมาเล่นที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดในลีกเนี่ยก็เสมอได้ สองสอง นะจ๊ะส่วนใน เอฟ เอ คัพก็เปิดบ้านเอาชนะที่ช่วงต่อเวลาพิเศษได้ สี่ต่อสาม ก่อนจะกรุยทางไปสู่แชมป์ เอฟ เอ คัพเมื่อฤดูกาลที่แล้วนั่นเองนะแต่ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสองซีซั่นก่อนนั่นคือเป็นตราบาปติดตรึงตราในหัวใจและใน cerebellum ของแฟนแมนยูไนเต็ดทุกคนนั่นคือบุกไปที่แอนฟิลด์และแพ้พวกพี่ๆด้วยสกอร์ นั่นแหละสกอร์นั่นแหละพูดถูกแล้วเก่งมากความจำดีนักนะ <laughs> ทีนี้เจ๊ดำก็ไปไล่ดูไว้พวกแกว่าชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยยูไนเต็ดทำได้ครั้งล่าสุดเมื่อไหร่นั่นคือต้องย้อนไปในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี สองพันสิบหก หรือในฤดูกาล สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ถ้านับมาถึงปัจจุบันเนี่ยเกือบ เก้า ปีเข้าไปแล้วนะที่ยูไนเต็ดไม่เคยบุกชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เลยตอนนั้นที่จะชนะได้ก็คือหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจ๊ะจากประตูของเวนเดอะสุกรโลกันวัสซารูนี่นั่นเองนะและนักเตะของทั้งสองทีมในชุดนั้นจนปัจจุบันไม่มีใครหลงเหลืออยู่ในทีมแล้วทั้งลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะอ้าวนั่นก็คือสถิติต่างๆนานาที่ดำนำมาฝากกันนะจ๊ะทีนี้ไปดูอัปเดตข่าวคราวก่อนเกมคู่นี้กันหน่อยกันแล้วกันนะเริ่มที่เจ้าถิ่นนะจ๊ะกุนซือคนเก่งของพวกเขาอย่างอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตนะจ๊ะโอ้โหก็ต้องออกมายืนยันอีกรอบหนึ่งว่าตัวเขาเองเนี่ยนะได้มีการพูดคุยเจรจาโอภาปราศัยกับทางด้านของเทรนต์อเล็กซานเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาวิศวะชัยพันธ์อาโนมาตลอดเลยนะแม้ว่าเจ้าหนูเทรนต์เนี่ยนะจะมีโอกาสย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้ก็ตามเพราะเป็นข่าวของเรอัลมาดริดสูงมากๆเลยนะแต่ไม่ต้องห่วงวันนี้นะนะจะลงสนามแดงเดือดดวลกับแมนยูไนเต็ดแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะโดยนักข่าวก็ถามอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตตามสไตล์นะว่าเออการความพร้อมด้วยนั่นเป็นยังไงแล้วก็มาถึงประเด็นของเทรนต์ว่าเฮ้ยสัญญาจะหมดเจรจาเป็นยังไงแล้วแล้วจะอยู่กับทีมต่อไปไหมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะอาร์เนอร์ก็ตอบได้ฉลาดตามสไตล์เขานะเขาก็ตอบแบบนี้บอกว่าโดยหัสเดิมแล้วนั้นนะครับพ่อจะไม่จ๋า บรรดาเดอะค็อปทั้งหลายที่เป็นแฟนของเนอร์และแฟนของน้องเทรนต์นะจ๊ะพ่อจ๊ะแม่จ๋าเนอร์บอกเลยนะครับเนอร์เราเนี่ยนะครับคุยมาตลอดเลยครับเนอร์เองนะครับพ่อจ๊ะแม่จ๋าคุยกับนักเตะของเนอร์ทุกคนเลยครับเนอร์นะทุกคนเนี่ยเนอร์คุยหมดเลยครับแต่เนอร์เนี่ยจะไม่มีวันมาเผยแพร่เลยนะครับเนอร์ว่าเราคุยอะไรกันเป็นความลับระหว่างเรานะครับนั่นแหละช่างมันเถอะนะครับเรื่องนี้อย่าไปพูดให้มากความเลยนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าก่อนหน้านี้ใครจะพูดถึงใครยังไงเนี่ยนะครับปล่อยเลยนะครับเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช่ปัญหาของเรานะครับเนี่ยแต่นี่คือลิเวอร์พูลครับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับและนักเตะของเราก็ตกเป็นข่าวแบบนี้มาหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับเนี่ยเอาเป็นว่าหกเดือนที่ผ่านมาหรือหกเดือนหลังจากนี้คนก็จะพูดกันไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับเนี่ยแต่ว่านักเตะของเรามั่นคงครับมุ่งมั่นนะครับและก็ไม่มีใครที่จิตใจสั่นคลอนแต่อย่างใดเลยนะครับเนี่ยเอางี้นะครับพี่ๆนักข่าวครับเนอร์บอกเลยนะครับเนอร์ว่าวันนี้นะครับยังไงน้องเทรนต์ลงสนามแน่นอนนะครับเขาจะเล่นได้ดีเหมือนครึ่งปีที่ผ่านมานั่นแหละนะครับและเขาเนี่ยอยากเป็นผู้ชนะมากๆเลยนะครับเนอร์เขามุ่งมั่นเต็มที่กับเรานะครับเอาเป็นว่าเนอร์นะครับเห็นพัฒนาการอ่อนนุชลาดกระบังเฮ้ของน้องเทรนต์มาตลอดฤดูกาลนี้นะครับเนอร์และหลังจากนี้ก็จะเป็นแบบนั้นนะครับเขายกระดับขึ้นมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับและเขาโดดเด่นมากในหลายๆเกมของเรานะครับเนอร์อ้าวนั่นคืออนาคตของเทรนต์ซึ่งไม่ได้พูดไปไกลนะพูดแค่ว่าแดงเดือดเกมนี้ลงสนามแน่นอนนะจ๊ะเอ้าคนนึงก็มั่นใจว่าจะลงสนามส่วนอีกคนนึงก็ให้สัมภาษณ์แอบที่จะมีเปอร์เซ็นต์การย้ายออกเยอะเหมือนกันสำหรับโมซาลาห์ยักษ์หน้ายักษ์เอวนะจ๊ะตัวลูกทีมชาติอียิปต์วัยสามสิบสองปีนะตอนนี้เนี่ยนะยิงไปสิบเจ็ดประตูแล้วในฤดูกาลนี้แต่เหลือสัญญากับลิเวอร์พูลแค่หกเดือนแล้วก็ยื่นสัญญาใหม่เรียบร้อยสำหรับบอร์ดบริหารของหงแดงนะจ๊ะเห็นว่าตอนนี้ยังไม่มีการ confirm ว่าจะอยู่หรือจะไปสำหรับบังโมยักษ์หน้ายักษ์เอวนะจ๊ะล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับ Sky Sport อีกรอบหนึ่งว่านี่คือปีสุดท้ายของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเขาอยากจะฝากความหวังฝากสิ่งที่แฟนๆลิเวอร์พูลจะได้จดจำตัวเขานั่นคือคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเพราะตอนก่อนนั้นเนี่ยที่คว้าได้มันเป็นช่วงโควิดระบาดและไม่ได้ฉลองแชมป์ตามสมควรนั่นเองนะจ๊ะโดยบางโมบอกแบบนี้กับ Sky Sport นะบอกว่าอีนี่นายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะนายจ๋าอย่างแรกนะจ๊ะเป้าหมายของโมคือคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลนะจ๊ะนายจ๋าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะเราได้แชมป์ก็จริงพี่จ๋าแต่ว่าเราไม่ได้ฉลองเหมือนที่เราต้องการนะจ๊ะนายจ๋านี่คือปีสุดท้ายแล้วของโมนะจ๊ะกับลิเวอร์พูลเพราะนั้นโมอยากทำสิ่งพิเศษใส่เกี๊ยวใส่ไข่ดาวให้กับเมืองเมืองนี้สโมสรสโมสรนี้นะจ๊ะนายจ๋ายักหน้าแล้วก็ยักเอวนั่นคือสิ่งที่อยู่ในใจโมนะจ๊ะเราเนี่ยรอคอยแชมป์มานานมากเลยนะจ๊ะนายจ๋าตอนนั้นเราได้และเราไม่ได้ฉลองอะไรเลยมีไข้โควิดระบาดอย่างที่ทุกคนเห็นนะจ๊ะนายจ๋าหวังว่าเราจะได้ฉลองกันเต็มเหนียวในปีนี้เราจะต้องทำให้ได้นะจ๊ะนายจ๋าอ่าทีนี้นักข่าวก็ถามไปว่าก่อนหน้านี้มันมีสัญญาเนี่ยจะยื่นไม่ยื่นตอนนี้ก่อนหน้านี้คุณก็พูดบอกว่ายังไม่มีใครคุยกับคุณเลยนะยังอยู่ห่างไกลกับการเจรจาอย่างนั้นอย่างนี้นะโมซาลาห์ก็ตอบออกมาบอกว่าอีนี่นะจ๊ะจนถึงตอนนี้นะจ๊ะนะจ๊ะมันเป็นแบบนั้นนั่นแหละนี่หกเดือนสุดท้ายนะจ๊ะยังไม่มีใครมายักหน้ายักเอวกับโมเลยไม่มีความคืบหน้าเลยรอกันต่อไปนะจ๊ะนายจ๋า อ่ะนั่นก็คือเรื่องราวของบังโมนะจ๊ะก็พูดออกมาเนี่ยแบะท่าชัดเจนว่ายังไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาจะจรดปากกาเซ็นสัญญาใหม่กับหงแดงลิเวอร์พูลและเหลืออีกหกเดือนสุดท้ายปีสุดท้ายของเขากับลิเวอร์พูลเพราะนั้นอยากจะฝากเอาไว้เลยก็คือความสำเร็จครั้งใหญ่นั่นคือคว้าพรีเมียร์ลีกอีกสมัยหนึ่งนั่นเองสำหรับบังโมยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะจ๊ะอ้าวไปต่อที่กองกลางระดับแชมป์โลกอย่างอเล็กซิสแม็กกาลิสเตอร์นะจ๊ะกองกลางของปิพรีลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติอาร์เจนตินาล่าสุดยืนยันแล้วว่าทีมของเขาเนี่ยซ้อมหนักมากนะในช่วงก่อนหน้านี้เพื่อจะลงสนามในศึกแดงเดือดดวลกับแมนยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะจ๊ะโดยก่อนหน้านี้แม็กกาลิสเตอร์ยังไม่เคยลงสนามเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนั่นเองนับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบสามนะนี่คือเกมแรกของเขาในการลงเล่นแดงเดือดต่อหน้าเดอะค็อปที่แอนฟิลด์นั่นเองนะจ๊ะโดยแม็กก้าบอกแบบนี้นะ <laughs> ตั้งแต่แม็กเนี่ยนะย้ายมาอยู่กับสโมสรเนี่ยแม็กรู้ดีแล้วว่าความเป็นศัตรูเป็นอริของทั้งสองทีมเนี่ยมันเป็นยังไง <laughs> แม็กอยากลงเล่นเกมแบบนี้แม็กชอบมากเลยหวังว่ามันจะเป็นเกมที่ดีของพวกเราลิเวอร์พูลนะเพราะว่าเราทำงานหนักมากซ้อมหนักมากเพื่อลงเล่นเกมนี้นะ <laughs> นี่เป็นครั้งแรกของแม็กเลยที่จะลงเล่นดวลกับยูไนเต็ดที่แอนฟิลด์เพราะนั้นนี่มันต้องเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมสำหรับแม็กมากเลยและแม็กและพวกเราที่ลิเวอร์พูลคาดหวังว่าจะคว้าชัยชนะมาครองให้ได้นะ <laughs> ตอนนี้เราได้พักบ้างนะทั้งอยู่กับครอบครัวมีความสุขในชีวิตบ้างได้ enjoy ช่วงเวลาเบรกบ้างอะไรแบบนี้ <laughs> แต่ตอนนี้เราต้องโฟกัสไปที่พรีเมียร์ลีกแล้วมันยาวนานมากช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยนะเอาว่าเราให้มีความสุขกับฟุตบอลนัดต่อนัดไปกันแล้วกันนะโดยเฉพาะเกมแดงเดือดเนี่ยน่าจะเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะ <laughs> อันนั้นคืออเล็กซิสแม็กคาลิสเตอร์นั่นเองนะจะเอารอดูนะฟอร์มจะเป็นยังไงไม่ต้องเล่นดีมากนะ ขอร้องละนะอ้าวทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหช่ำๆเลยตั้งใจเล่นกระแสดีฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมไม่มีความกดดันแล้วก็มุ่งมั่นกันเต็มเหนียวข้ามมาดูแมนยูไนเต็ดกันบ้างแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดเดลติกเขารายงานแล้วว่าก่อนหน้านี้ที่มาคัสเดอะมุ่งแรชฟอร์ด เอ็ม บี หายจากทีมไปสี่เกมก่อนจะกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองและไม่ได้ลงสนามในเกมที่แพ้สาธิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่โอลด์แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปาไป ศูนย์สอง เนี่ยเขามีปัญหาเรื่องความประพฤติเออรูเบนอโมริมเนี่ยจับได้เลยว่าแรชฟอร์ดเนี่ยออกไปเที่ยวก่อนลงสนามในเกมที่เจอเอเวอร์ตันและชนะไป สี่ศูนย์ และชี่ก็ยิงสองลูกแต่เป็นการไปเที่ยวก่อนเกมแค่สองวันหรือสี่สิบแปดชั่วโมงซึ่งอโมริมเนี่ยยั่วมากบอกเฮ้ยเป็นนักกีฬาอาชีพไม่ควรทำตัวแบบนี้ในช่วงฤดูกาลปกติอะไรแบบนี้นะจ๊ะกลายเป็นว่าอโมริมก็ไปถามนะเดอะมุ่งเองก็ตอบบอกว่าเฮ้ยเป็นข้อมูลที่ผิดมันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยทีเนี้ยพอไม่มีชื่อปั๊บก็ไปเที่ยวอีกเออเป็นตัวจริงครั้งล่าสุดเนี่ยคือเจอกับวิกตอเรียเพลเซอร์และชนะได้ สองหนึ่ง ในวันที่ สิบสอง ธันวาคมหรือเกือบจะหนึ่งเดือนที่ผ่านมาแล้วนั่นเองนะจ๊ะเดี๋ยวเลยติดเขารายงานเพิ่มเติมวันนี้ก็พอจะเชื่อถือได้เขาบอกว่าสถานการณ์ของดาวยิงรายนี้เนี่ยนะที่มีค่าเหนื่อยสูงถึงสัปดาห์ละ สาม มแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ไม่รวม add-on โบนัสเนี่ยนะเขาบอกว่าได้รับความกดดันสูงจนเจ้าตัวบอกว่าอะไรอะไรก็กูทำไมต้องมากดดันที่กูคนเดียวเลยนักเตะคนอื่นเขาใช้ชีวิตปกติในพรีเมียร์ลีกทำไมต้องเป็นแรดฟอร์ดที่ต้องโดนเพ่งเล็งก็ไม่แปลกปะวะมึงรับค่าเหนื่อยแพงที่สุดของแมนยูไนเต็ดแต่เพราะนั้นเขาก็ต้องเพ่งเล็งมึงเป็นธรรมดายังไม่พอนะเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะในเกมที่จะเจอกับแมนซิตี้เนี่ยเจ้าตัวเนี่ยนะออกไปเที่ยวอีกนะก่อนลงฝึกซ้อมเนี่ยนะและสุดท้ายกลายเป็นว่าก็ไม่ได้มีชื่อในเกมกับแมนซิตี้เป็นว่าเอเย่นและ พี อาร์ ของแรชชี่ก็บอกเฮ้ยไม่จริงข่าวนี้ก็โกหกอีกเหมือนกันนะสุดท้ายรูเบนอโมริมเนี่ยนะก็ตัดสินใจจากสิ่งที่เขาเห็นในสนามซ้อมเพราะว่าแรชชี่มาซ้อมออกการเบื่อโลกภาษากายไม่ได้เหนื่อยล้านู่นนี่นั่นซ้อมไม่ดีก็เลยตัดชื่อออกจากศึกผ่าเมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองนะจ๊ะและอโมริมก็ยืนยันกับลูกทีมทุกคนว่าเขาพร้อมจะใช้ยาแรงหรือใช้กฎเหล็กเลยนะสำหรับนักเตะทุกคนและหลังจากนี้จะไม่มีผู้เล่นคนไหนที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าสโมสรและทีมอีกต่อไปทุกคนสามารถโดน drop และโดนแตะต้องได้ไม่เหมือนสถานะของแรชชี่ก่อนหน้านี้ที่เปลี่ยนเป็นนักเตะที่ใครก็แตะต้องไม่ได้นั่นเองนะจ๊ะเอารอดูแล้วกันนะว่าเรื่องนี้จะไปจบตรงไหนแต่ดูแล้วอนาคตแรชชี่ในถิ่นโอลด์แทร็ฟฟอร์ดน่าจะมืดมิดอยู่พอสมควรนะทีนี้นักข่าวก็ถามรูเบนอโมริมเดอะหนวดบ้างเฮ้ยว่าช่วงที่พักเบรกไปเนี่ยนะประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะหลังจากแพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก่อนปีใหม่เนี่ยได้ทำอะไรกับทีมเพิ่มเติมหรือเปล่ารูริมก็ยืนยันชัดเจนบอกว่าเฮ้ยลูกทีมของเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็รับไอเดียหลังสามกับแท็กติกต่างๆของเขาได้ดีขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก่อนจะเจอลิเวอร์พูลในแดงเดือดค่ำคืนนี้แน่นะจ๊ะโดยรูริมให้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยรู้ก็ว่ามันก็เยี่ยมนะละมันก็แตกต่างกันอยู่เพราะก่อนหน้าเนี่ยเราไม่ได้ซ้อมเลยนะแต่ว่าตอนเนี้ยซ้อมไปแล้วสอง session นั่นละลูก็พยายามถ่ายทอดละไอดงไอเดียนะหลังสองหลังสามเป็นยังไงนะเรื่องเล็กๆน้อยๆนู่นนี่นั่นนะลูก็ถ่ายทอดไปนั่นแหละทุกคนก็ดูมีความสุขมากขึ้นนะทุกคนพัฒนาแล้วตอนเนี้ยความรู้สึกของลูนะก็คือดีละสัปดาห์นี้เราซ้อมกันได้ดีขึ้นนั่นละแล้วก็มีเวลาพักมากขึ้นก็เดี๋ยวไปดูในเกมนั่นละว่าเป็นยังไงนะก็เจอกับทีมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้อย่างลิเวอร์พูลด้วยก็เดี๋ยวรอดูแต่ว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆมันก็เริ่มดีขึ้นนั่นละแต่ถามว่าอยากให้ลูกทีมโฟกัสตรงไหนเนี่ยนะลูกก็ต้องบอกเลยว่าทุกตรงนั่นละช่วยกันเล่นนะพยายามให้ได้นั่นละนี่คือโฟกัสหลักของเราเลยคือเกมแดงเดือดในค่ำคืนนี้นะอ้าวนั่นคือรูเบน อโมริมพูดถึงพัฒนาในการปรับแท็กติกแล้วก็ใส่ไอเดียเพิ่มลงไปให้กับยูไนเต็ดหลังจากมีโอกาสพักกับชาวบ้านเขาเกินหนึ่งสัปดาห์เป็นครั้งแรกเลยนะทีนี้นักข่าวก็ถามว่าเนี่ยไอความเป็นผู้นำในทีมมันหายไปหรือเปล่าก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นของบูโน่เดอะยูเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงโดนใบแดงไล่ออกในซีซั่นนี้สามครั้งในสามรายการเจ้าของปลอกแขนเก่าอย่างฮาริมากวายแม้จะได้สัญญาใหม่ขยายสัญญาออกไปอีกหนึ่งฤดูกาลจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยแต่ก็ไม่ได้รับปลอกแขนแม้ว่าจะไม่มีบูโน่อยู่ในสนามก็จะไปให้ลิซันโดมาร์ติเนสเดอะบูชเชอร์จิ๋วใส่อะไรแบบนี้นั่นเองนะจ๊ะรูริมก็ยอมรับว่าตอนนี้ยูไนเต็ดขาดผู้นำในสนามนะและฤดูกาลนี้มันก็วุ่นวายซะเหลือเกินนั่นเองในช่วงที่เขาเข้ามารับงานเดือนกว่าตรงนี้นะจ๊ะรูริมบอกแบบนี้นะก็จริงๆนะแต่โบพีพีได้ดูนั่นละนะทีมของเรานะมันก็กระหายละละผู้นำไม่มีในสนามนะเออก็กลายเป็นว่าไม่ใช่แค่ทีมเราหรอกก็ทุกทีมนั่นละก็ มันไม่มีผู้นำมันก็เป็นแบบที่เห็นนี่แหละบางทีเนี่ยความวุ่นวายไม่ว่าจะเป็นในห้องแต่งตัวนะในสนามอะไรเนี่ยมันต้องมีผู้นำในทีมด้วยนี่เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของสโมสรนะเอาตารางคะแนนตอนนี้มันไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเป็นแมนยูไนเต็ดเพียงแต่ว่าเราต้องเผชิญความตกต่ำในช่วงนี้ให้ได้นะเราต้องการผู้เล่นที่มีความเป็นผู้นำมีประสบการณ์แล้วก็นำพานักเตะคนอื่นในทีมได้เพียงว่าตอนนี้ก็พยายามหาอยู่เรื่องสถิติสถิติกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ต้องไปมองหรอกมองแค่ว่าเกมวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งจบตีหนึ่งครึ่งจะนอนหลับกันหรือเปล่ารอดูเดี๋ยวรู้เรื่องอ่ะแล้วผู้ตัดสินในเกมวันนี้นะจ๊ะก็ได้แก่ไมเคิลโอลิเวอร์เฉยๆนะเออทีนี้เราไปดูเกร็ดสถิติก่อนเกมนี้ก็หน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะสิบเอ็ดนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะลิเวอร์พูลยิงประตูได้อย่างน้อยสองลูกติดต่อกันมาแล้วนะและสิบสี่นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยจ้า ร้อนแรงเกินห้ามใจส่วนแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะก็แพ้ติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาสามนัดเข้าไปแล้วนะอ่ะทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นที่คาดจะลงสนามของทั้งสองทีมกันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะเริ่มที่ผู้พิพรีลิเวอร์พูลของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตกันก่อนนะเจ๊ดำเอามาจากเว็บไซต์ who score dot com เช่นเคยนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของพี่ฮันเนอร์นะจ๊ะผู้รักษาประตูใช้พ่อหมีอลิซงเบเกอร์แนวรับนะจ๊ะแบ็คขวาเป็นเทรนเนอร์เซอร์เกมรุกปุบปรับเกมรับไม่เอาวิศวชัยพันธ์อาโนแบ็คซ้ายเป็นแอนดรูเดอะพลังม้าโรเบอร์สันคู่เซนเตอร์แบ็ควันนี้กลับมาใช้คู่ตัวจริงแล้วนะหายเจ็บกลับมาแล้วสำหรับอิบราฮิมาอิบูโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลเดอะมองฟานไดกัปตันทีมคนเก่งของพวกเขานะจ๊ะสองมิดฟิลด์นี่ต้องบอกว่าเป็นคู่มิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมมากในซีซั่นนี้โดดเด่นทั้งคู่จะรับก็สนุกจะรุกก็เพลิดเพลินทั้งคู่นะจ๊ะนั่นคืออเล็กซิสเดอะแชมป์โลกแม็กลิสเตอร์แล้วก็ไรอันนิวป็อกบากราเฟนแบชสามตัวรุกนะจ๊ะทางขวาใช้โมซาร่ายักษ์นะแล้วก็ยักษ์เอลนะจ๊ะฝั่งซ้ายเป็นโคดี้เดอะเฉียบคมกักโปเพลย์เมเกอร์ใช้เคอร์ติสขโมยเฮ้เคอร์ติสโจนและกองหน้า false nine ใช้ลุยส์เดอะไบทอมดิอาสขยับมาดูแมนยูไนเต็ดนะจ๊ะกับหลังสามของพี่รูริมเขานะ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะจ๊ะผู้รักษาประตูเป็นองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่าสามแนวรับวันนี้จะเป็นบังมัดนะจ๊ะนุแซมัสราวีนะฮาริมกวาร์แล้วก็ลิซันโดเดอะบูชเชอร์จิ๋วแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง มาติเนสวิงแบ็คขวาวันนี้จะถอยทางด้านของอามัดเมสซี่แห่งโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดดิยาโลลงมายืนตรงนี้นะจ๊ะส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นดิโอโก้เสาแรกไม่มองเสาสองไม่ตรงเลนเสาธงกันแล้วกันดาโลอชหอยิบหายคู่มิดฟิลด์ตรงกลางเนี่ยเป็นคู่ที่น่าจะดีที่สุดเท่าที่มีในตอนนี้นั่นคือมานูเอลไออูอูกาเต้นะจ๊ะจับคู่กับคอบบี้เดอะความหวังใหม่เมนูตัวรุกสองคน double ten วันนี้จะเป็นโอกาสการกลับมาลงสนามหลังจากพ้นโทษแบนของบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโปคิงกัปตันทีมคนเก่งนะจ๊ะอีกคนใช้อาเลฮันโดนิวคริสโนโรนัลโดกานาชายกานาโชและกองหน้าตัวเป้าของเรานะจ๊ะรัสมุสเดอะซ่อนแอบฮอยลุนความน่าเป็นของเกมนี้ไม่ต้องคิดเยอะจะดำบอกแบบนี้อันนี้แบบตรงไปตรงมานะถ้าดูเรื่องฟุตบอลแมนยูไนเต็ดสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้ด้วยประการละทั้งละปวงในซีซั่นนี้นะจ๊ะหงแดงกำลังมั่นใจมากและเกมนี้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะสองปีที่แล้วยังหลอนไม่หายเลยบุกมาแพ้ด้วยสกอร์ อืมนั่นแหละสกอร์นั่นแหละแหมจำมันเก่งนี่ตีตายเลยพวกนี้นะกลายเป็นว่าวันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะบุกใส่แมนยูไนเต็ดเหมือนที่พวกเขาเคยทำมาแต่พวกเขาจะเล่นด้วยความละเอียดมากขึ้นกว่าทุกๆนัดจะไม่บูมบามผลีผลามบุกเหมือนในยุคของเยอร์เกนคล็อปนะบอลของอาร์เนอร์เนี่ยต้องบอกว่าเนียบทุกจุดนะหลังไปกลางกลางไปหน้าเนี่ยค่อนข้างสมดุล balance ดีมากต่างจากแมนยูไนเต็ดของรูริมที่จะจับต้นชนปลายไม่ได้หลังก็เสียประตูง่ายกลางก็ครองบอลไม่ได้ข้างบนนี่ก็ไม่มีความคมเลยนะจ๊ะและยิงประตูใครไม่ได้ในพรีเมียร์ลีกมาสามเกมติดต่อกันแล้วเนี่ยนะก็ถือว่าย่ำแย่แพ้ง่ายแพ้ได้เหลือเกินนะจ๊ะแต่ให้พูดตรงๆเนี่ยสู้ไม่ได้ถ้ามองเรื่องฟุตบอลเนี่ยจะดำมองว่ายังไงลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าแน่นอนนะจ๊ะแต่ถ้ามองกันด้วยคนที่มีจิตใจเมตตาคนที่มองว่าฟุตบอลคือความบันเทิงคนที่มองว่าเฮ้ยแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลเป็นเพื่อนรักซีย่ำปึกกันแบบเนี้ยขอร้องล่ะนะ ไหว้เลยยกมือไหว้ตรงนี้เลยอย่ายิงกันเยอะนะไอ้ห้าศูนย์ หกศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ขอร้องอย่าทำมันขนาดนั้นชนะกันลูกสองลูกเนี่ยก็ได้สามคะแนนแล้วเนาะเพราะนั้นช่วยไว้หน้ากันด้วยช่วยให้เรามีที่ยืนด้วยนะจ๊ะสกอร์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมค่ำคืนนี้นะจากใจเจ๊ดำเลยนะลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ถล่มเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสบายๆสามประตูต่อศูนย์จ้า ซึ่งบอกเลยนะ สามศูนย์ ก็เอาชั่วโมงนี้โอเคแล้วขอร้องเลยนะแฟนยูไนเต็ดบอกทำไมเจ๊ดำยอมง่ายเหลือเกินยอมเลยมอบตรงนี้เลยนะอืมนะอันนั้นแหละอย่าพลาดมาแล้วกัน พลาดมามึงรู้เรื่องแน่ <laughs> อ้าวและนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิวศึกแดงเดือดขบวนที่สองร้อยสิบหกนั่นเองนะจ๊ะรอดูรอลุ้นรอเชียร์กันนะห้าทุ่มครึ่งค่ำคืนนี้นะจ๊ะที่แอนฟิลด์ว่าจะเป็นใครที่คว้าสามแต้มไปหรือจะแบ่งแต้มกันไปยังไงรอลุ้นรอเชียร์กันแล้วนี่หอยหลอดนะเหมือนเดิมจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะกันแล้วกันนะและติดตามเจ๊ดำและทีมงานได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะไอ้หอยหลอดอ้าวอวยพรกันนะจ๊ะค่ำคืนวันอาทิตย์แบบนี้นะดูบอลให้มีความสุขวันนี้วันอาทิตย์พักผ่อนให้เต็มที่เลยพาคนที่แกรักคนที่รักแกไปทานข้าวไปเที่ยวไปเดินเล่นหาอะไรอร่อยๆกินนะจ๊ะแล้วก็เติมไฟชาร์จพลังให้เต็มที่พรุ่งนี้วันจันทร์จะได้ไปลุยชีวิตกันต่อก็แล้วกันขอพระเจ้าอวยพรพวกแกทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเจ๊ดำพรีวิวทุกสุดสัปดาห์กับบอลมันส์วันเสาร์และวันอาทิตย์ส่วนค่ำคืนนี้รอลุ้นรอเชียร์กันบอลมันส์วันอาทิตย์กับพรีเมียร์ลีกอังกฤษศึกแดงเดือดส่วนวันนี้ไปเว้ย